เพื่อนๆวันนี้เราก็จะไป Northstorm Rack นะคะไ,นะไปซื้อเพิ่งจะไปซื้อกางเกงแล้วก็แฟนก็จะไปซื้อเสื้อใหม่นะคะ mm hmm. เพราะเขาจะไปทำงานที่ใหม่เนาะ mm hmm. ก็จะไปดูเสื้อนิดนึงน่าจะดูแบบเมคอัพเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยวันนี้อากาศก็เย็นนะคะ mm hmm. เขาบอกว่าอาทิตย์นี้เท็กซัสอากาศจะเย็นลงนะคะเ mm hmm. พิ่งก็เลยใส่เสื้อแบบว่าอย่างนี้นิดนึงเนาะ ก็จะไปถึงแล้วนะคะขับรถประมาณ how many minutes until we are there Robert 15 u n d 15 mm hmm. ประมาณ15นาทีนะคะวันนี้อากาศก็สดใสดีเดี๋ยวพึ่งจะให้ดูวิวนะคะวิวรอบบ้าน,นะจะเข้ามาสตอปพอดีเอช่วงนี้อากาศก็จะแบบแห้ง Okay. Three quarters of a mile. Turn left onto North Main Street. Maybe Harry Hines. You've also got Moonhead Web Chapel at your disposal. If you're coming from Loop 12 there, I believe right around that merge is where you can access those connectors that'll go over the express lane. And uh, there's there's more than a few ways through this. If you stick with freeway, you could be in for a 45 minute delay. So, yeah, you might want to find another route. แถวบ้านพึ่งอะมีวัดไทยด้วยนะอยู่ใกล้บ้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยววันหลังพึ่งจะพามาเที่ยวนะคะเป็นวัดที่สวยมากเคยมาหลา ้นเดือนเมษายนอะจะเห็นวัวอยู่ในนี้เต็มเลยนะคะน่ารักมากนี่ไงวัวนะคะนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะ่ะเมืองที่เพิ่งอยู่ก็จะเป็นแบบเป็นทุ่งหญ้านะคะทุ่งหญ้าซะส่วนมากมีโนเอร์ดเต็น นีก็เป็นแบงค์นะคะชวัวอฟเป็นแบงค์ที่สามีชอบมากที่สุดเขาบอกเพราะว่าเพราะว่าแบบว่าจ่ายเงินคือกด ATM ทำอะไรก็ไม่เสียฟรีไมะะ่ไม่เสียค่าธรรมเนียม เยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ไงดูสิรถเต็มเลยมาถึงแล้วนะคะซึ่รู้สึกว่าแบบมันมีดัดสไซส์ใหญ่ๆมันยังไม่มีโดนใจพึนงนะคะ เพิ่งอยากได้อันที่มันเขียนว่าเป็นสองคนแบบตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่ายังหาไม่เจอเลยคือแบบมันเป็นช่วงแบบปีใหม่เงี้ยคนเยอะมากเราก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เพราะว่าคนเยอะอันเนี้ยที่เพิ่งถ่ายคือไม่ค่อยมีคนแต่ว่าที่จริงแล้วว่าคนเต็มเลยอันนี้ก็น่ารักแต่แบบเราชอบสีชมพู ลองแล้วแบบมันก็สวยดีแต่แบบมันเหมือนเก่าๆนิดนึงอันสีชมพูนะที่จริงเราก็ชอบอันนี้นะต่อคือแบบสายมันยาวอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบตัวสูงแบบร7ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆชอบเสร็จแล้วนะก็คือว่า ตัวเราอะไม่ได้อะไรมาเลยเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเยอะเราเนี่ยอีกคือแบบเราเป็นคนตัวเล็กใช่ปะ่ะเอ็กไซส์ของเรามันคือไซส์เอ็กแต่ว่าแต่ว่าแบบมันไม่ค่อยมีไซส์เราอ่ะเออเพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่แล้วบางทีเขาจัดโซนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีไซส์แบบเอ็มเยอะมากเออเราก็เลยแบบ หาของตัวเองไม่ค่อยเจอก็เลยได้แต่ของแฟนมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะไปร้านหนังสือต่อนะคะ Barnes and Noble ก็จะไปดูแพนเนอร์แล้วก็จะซื้อแพนเนอร์ให้แม่ด้วยเพราะว่าแม่ซื้อของวันคริสต์มาสให้เยอะย,ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้แม่เลยะไะเลยค่ะ Let's go ่อะชอบแบบโน้ตบุ๊กอะไรแบบเนี้มากเลยมันน่ารักชอบมาดูทุกครั้งมาก็จะต้องมาดูโซนเนี้ยค่ะเพราะว่ามันน่ารักดูดิสมุดมันแบบสวยนาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้คนเยอะมากปกติอ่ะจะไม่เยอะเท่านี้คือตอนนี้คนต่อแถวแบบเดี๋ยวจะให้ดูคนต่อแถวยาวเลยแหละเดี๋ยวเพิ่งจะเพื่อนๆดูนะที่เพิชอบนะเพิ่งจะชอบแบบโน้ตการ์ดอะไรแบบนั้นน่ารักก็ดูดิสวย ตัวเนี้ยคิ้วเนาะคิ้วคิ้วถ้าใครชอบเครื่องเขียนก็ติดตามชาแนลของรึ่งนะรึ่งชอบเหมือนกันนะคะอันนี้หนาดีเนาะลายส,สวยของมาร์โกอันนี้เป็นเอกลุศิ e ของมาน,น์เนนุก ชอบอันนี้มากดูดิสวยอ่ะคือแบบมันนูนเพื่อนเพื่อนรีมมี่มากเลยอ่ะชอบหนังสือก็เซลล์เยอะเลยนะเพื่อนๆเล่มนี้น่าสนใจอ่ะน่าสนใจสามีให้ดูอันนี้นะคะ Roberts Rules น่าสนมากแต่ว่าจะมีคนเล่นกับเราหรือเปล่าอ่ะคิดถึงเพื่อนๆเลยอ่ะ เดินดูโซนเด็กนะคะน่ารักดีนึกถึงหลานเดี๋ยวกลับไทยมาซื้อให้หลานคิวๆของเด็กอ่ะ น่ารักตีเพื่อนๆกล่องดินสอ พอดีเรามีแล้วแต่เพิ่งชอบเพิ่งชอบแบรนด์นี้มากมากเลยอะมันตรงสไตล์เพิ่งอะเพิ่งชอบค่ะคิ้วมันแคเดินทับพีงเตรียมจ่ายเงินแล้วนะคะเพื่อนๆต่อแถวอยู่ บ้านแล้วนะคะแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านนะได้มาแล้วอืม um มาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวมาแกะของนะคะก็อันนี้เป็น,หน,นหนังสือที่เพิงซื้อแต่ว่าค้เนี้ไม่ได้ซื้อหนังสือทีเดียวตอนแรกว่าจะซื้อแพลนเนอร์แต่ว่าแบบเหมือนว่าแพลนเนอร์หมดอะมีบางอันที่แบบพึ่งยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ที่จริงแล้วพึ่งก็มีแพลนเนอร์แล้วแหละเออ แต่อยากจะไปซื้อให้แม่ไงเป็นของขวัญวันปีใหม่อะไรเงี้ยแต่คุณแม่ก็จะชอบใช้พ p นเนอร์ที่มันแบบอัน,นีใหญ่แล้วแบบตารางใหญ่ๆห,หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งมันยังไม่มีที่โดนใจก็เลยยังไม่ซื้อมาวันนี้พึ่งก็ซื้ออันนี้มานะคะ gratitude journals ก็เป็นคล้ายๆไดอารี่เขียนเขียนความรู้สึกขอบคุณของเราแต่ละวันอะไรเงี้ยเพิ่งเป็นคนชอบเขียนอย่างเงี้ยมากเลยเพราะว่า รู้สึกว่าข้างในของมันอ่ะมันจะมีแบบคําถามอะไรอย่างเงี้ยให้เราตอบแล้วเพิ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทําให้เราได้อ่านอะไรทุกวันแล้วก็อาจจะได้เรียนรู้คําศัพท์ใหม่ๆเป็นการเรียนภาษาอังกฤษไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยเออเพิ่งก็เลยชอบแล้วเพิ่งก็ต้องเขียนตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะก็ถือว่าเป็นการแบบฝึกตัวเองไปด้วยเป็นการบังคับตัวเองว่าเออวันหนึ่งเราก็ ได้เจอสัพท์ใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆแล้วเราก็ได้ฝึกเขียนเนี่ยความการเขียนมันก็จะยาวประมาณเนี้ยเออก็ถือว่าก็ดีนะอืมอันนี้ก็ซื้อมาประมาณกี่ดอนเอยไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆมันไม่มีราคาบอกข้างหลังอะ่ะเราใบเสร็จอยู่กับแฟนเนาะก็เลยไม่รู้น่าจะประมาณแบบหกร้อยเจ็ดร้อยบาทประมาณน่าจะประมาณสิบเจ็ดดอลส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นแบบคล้ายๆ d e s k t o อป n s p i r a t i o n c a r d ของ c s e b เบ New York คือเพิ่งชอบแบรนด์นี้มากเพราะว่าไม่รู้ดิเพิ่งชอบสไตล์อะเนาะราคา13ดอลลาร์นะคะ,ะก็ราคาไม่กำลังดีไม่แพงมากเขาก็จะมีแบบท่อนไม้มาให้เราก็เอาขายอะไปเสียบแล้วก็วางไว้บนโต๊ะทุกวัน ส่วนอันนี้ของสามีนะคะที่แอนพี่บอกเพราะว่าของพึ่งอ่ะไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากแล้วก็เยอะมากจนปวดหัวแล้วก็ของก็แบบไม่ค่อยมีสายเหลาก็เลยไม่ได้อะไรมาเลยก็ได้ของสามีมานะคะเป็นเสื้อราคาจริงหนึ่งร้อยดอลแต่ว่ามันเซลล์เหลือยี uh ่สิบเจ็ดดอลลาร์นะคะเสื้อขุมของเขา ก็ถือว่าผ้าดีหน่อยเนาะอโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวอล์กของพึ่งน,นะคะว,ว่างๆก็จะมาทำอันอื่นบ้างเนาะ uh. Thank you for watching คูเปอร์อาบน้ำแล้วตัวนุ่ม